ในภาพรวมของปทุมธานี
ครับ
ปทุมธานีคือจอง 500,000 โดสเหมือนเดิม
ครับ
นะ 500,000 โดสแล้วขณะเดียวกันก็ยังมีอบต. เทศมนตรีเทศบาลต่างๆเนี่ยที่จองเข้ามาด้วยเพราะในปทุมธานีเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงเว็บภาพรวมทั้งหมดจองอบจ.ยืนยัน
อืม
500,000 โดสอย่างต่ำ
ครับ
นะครับแล้วที่เทศมนตรีเทศบาลต่างก็จะต้องจองในตัวนี้ก็ได้ด้วยแต่ส่วนอบจ.ก็ให้
อืม
ท่านประธานท่านนายกอบจ.เนี่ยติดต่อออกไลน์ไปให้ นายกอบจ.ที่ต้องการจอง
ครับ ครับ
ซึ่งน่าจะมีสักเกือบ20 จังหวัดแล้ว
ครับ
นะครับให้รีบเข้าไลน์จองมาได้เลยตอนนี้
ครับครับ
แล้วจะมีท่านปลัดชาตรีศรีสันเนี่ยเป็นตัวกลางในการประสานงานทั้งหมด
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้รับความสะดวก จากท่านพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภคนะฮะแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ต่างๆนะฮะแต่ขณะเดียวกันตอนนี้ปัญหาคือ <coughs> เราต้องกลับไปเตรียมการสถานที่ฉีด โดยโรงพยาบาลที่จะรับการฉีด วัคซีนทางเลือกตัวนี้ต้องเป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนที่ทาง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับขึ้นทะเบียนไว้เพราะนั้นเดี๋ยวผมก็คงต้องกลับไปดำเนินการต่อ
โอเคครับตอนนี้สถานการณ์ปทุมเป็นยังไงบ้างครับท่าน
มันก็ยังไม่ปลอดภัยนะเพราะยังอยู่ใน1 ใน 7นะหลอด นะไม่เคยลงไปเลยแล้วก็มีคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยนะฮะ แต่ยอดทั่วประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่าก็ติดอยู่วันหนึ่งเนี่ยติดใหม่ 2-3 พัน 2-3 พัน อยู่เงี้ยก็ไม่ได้ลดลง
ครับ
นะฮะยอดผู้เสียชีวิตก็อาจจะลดลงบ้างนะครับแต่ในปทุมก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนประมาทแต่เดี๋ยวก็ทั้งวัคซีนทางเลือกทั้งวัคซีนของทางราชการเนี่ยเข้ามาถ้าฉีดเยอะหน่อยมันก็น่าจะปลอดภัยผ่านไปได้ด้วยกัน
ท่านครับกรณีที่ท่านเนี่ย บอกว่าต้องมีการประชุมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดในการจัดสรร วัคซีนฉีดนะครับแต่ว่าตอนนี้มีคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมาตรงนี้ท่านมองเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องจัดสรรนะ ต้องจัดสรรว่าผมยังยืนยันว่าเดี๋ยวต้องเรียนท่านผู้ว่าว่าหนึ่งเราต้อง บุคลากรการศึกษา แล้วก็ทางพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะแล้วก็ผู้ที่ขับรถรับส่งนักเรียนอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็ที่คุยกันไว้นะอย่างพวกรถตู้ทั้งหลายเนี่ย
อืม
นะแม้แต่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นผมว่าจุดสุ่มเสี่ยงแล้วที่สำคัญที่สุดผมห่วงนะ
ครับ
ห่วงคือพี่น้องอสม
ครับ
นะฮะยังไม่ได้ฉีดกันเลยพี่น้องอสมซึ่งเป็นด่านหน้าเนี่ย
อือฮึ
ถูกไหมฮะผมก็กล่าวว่าจะเอาพี่น้องอสมเนี่ยเอากับพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาให้เร็ว
ครับ
นะแต่ขอให้มันผ่านพ้นการ บุคลากรครูที่ต้องถ้าโรงเรียนเปิดก่อนให้จบให้ได้